กำลังสนุกเลยนะคะสำหรับละครร้อยเล่ห์มารยา เรียกได้ว่ายอดคนดูสดยอดพุ่งกระฉูดทุบสถิติกระจาย ยิ่งตอนนี้น้องนิบแผงฤทธิ์เผยท่าแท้จนคนดูยังอดเกลียดไม่ได้ ยิ่งสนุกกันใหญ่ ทีมพิชชาเกิดขึ้นมาเป็นแถวและหนึ่งในนั้นบัว นรินทร์ทิพย์รับบทมิ้นท์น้องสามี ผู้ที่แฟนๆต่างสงสัยว่าเป็นน้องสาวเอมหรือน้องสาวแม็กกันแน่ เพราะเจ้าตัวออกตัวปกป้องพี่สะใภ้หนักมาก เรียกว่าเถียงและต่อว่าพี่ชายอย่างแม็กจนคนดูสะใจกันเป็นแถบ แถมด่านิ่มแทนใจคนดู เรียกว่าหลายคนหลงรักในความน่ารักของมิ้นท์หรือบัว นรินทร์ทิพย์คนนี้กันอย่างจัง วันนี้เราจึงขอรวบรวมเรื่องราวที่น่าสนใจของน้องมาฝากกันค่ะ 1. สาวบัวมีชื่อจริงว่านลินทิพย์ เกิดเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม พ.ศ. 2533 ในระดับปริญญาตรี สาวบัวได้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา 2. สาวบัวเริ่มเข้าวงการบันเทิงจากการเข้าร่วมการประกวดมิสทีนไทยแลนด์ ปี 2006 โดยเจ้าตัวได้ผ่านเข้ารอบ 45 คนสุดท้าย แต่ด้วยความน่ารักสดใสของสาวบัวก็ได้ไปเตะตาโมเดลลิ่ง จนทำให้เธอได้มีโอกาสร่วมแสดงในละครเรื่องลูกระนาด จากนั้นสาวบัวก็มีผลงานมิวสิกวิดีโอตามมาอย่างไม่ขาดสายเลย 3. เธอได้ชื่อว่าเป็นเจ้าแม่ MV อีกคนหนึ่งของวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้ MV ที่เธอเล่นเช่น เพลงไกล เพลงภาพติดตา เพลงคนสุดท้าย เพลงปิดปรับปรุง เพลงส่งเพลงนี้คืนมาให้ฉัน เพลงยิ่งดูยิ่งดี 4. ความน่ารักของเธอยังทำให้เธอมีผลงานโฆษณาอีกหลายตัวด้วยเช่นกัน เช่น OCSC X Pro 2011 CP Burger กุ้ง ราชเทวีคลินิก Big C TOT Concept Citra และ KFC เป็นต้น 5. สาวบัวได้เซ็นสัญญาเป็นดาราในสังกัดช่อง 3 และได้มีผลงานละครเรื่องแรกกับทางช่อง 3 คือ รักนี้เจจัดให้ ตามมาด้วยละครเรื่องเสื้อสีฝุ่น หวานใจนายกระจอก ลูกไม้ลายรัก ทางเดินแห่งรัก ละครที่สร้างชื่อทำให้สาวบัวเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นก็คือ คลื่นชีวิต ในบทของเจนจิรา ตามมาด้วยเพลิงบุญในบทของมาลัยวัน นอกจากนี้สาวบัวยังรับบทเป็นนางร้ายในละครเรื่องพ่อยุ่งลุงไม่ว่างในบทของทอยอีกด้วย และได้เป็นนางเอกเต็มตัวในเรื่อง คุณแม่สวมรอย รับบทเป็นสีนาและสียา รวมถึงละครที่กระแสเปรี้ยงมากๆในตอนนี้ ร้อยเล่ห์มารยา น้องสาวสามีผู้อยู่ทีมพี่สะใภ้ เรียกได้ว่าคนชอบกันทั่วบ้านทั่วเมืองจริงๆ 6. เรื่องราวที่สะเทือนใจกับบัวมาก มีเหตุการณ์ที่สูญเสียคุณแม่ไปในวันคล้ายวันเกิดของเธอเอง คือ 12 สิงหา แล้วก็ในปี 60 บัวเพิ่งซื้อบ้านใหม่ และเคยสัมภาษณ์ว่า แม่บ่นว่าอยากมีบ้านมาตลอด แต่บัวเพิ่งสามารถซื้อบ้านได้ เสียใจแล้วก็เสียดายที่แม่ไม่ได้อยู่ในวันที่บัวสามารถซื้อบ้านให้แม่ได้แล้ว บัวร้องไห้ตลอดเวลาบอกกับแม่ว่า หนูซื้อบ้านแล้วนะแม่ เสียใจว่าทำไมแม่ถึงไม่อยู่ในวันนี้ วันที่บัวซื้อบ้านให้แม่ได้ บัวอยากให้แม่อยู่ ให้แม่ได้เห็นบ้านที่บัวซื้อให้แม่ด้วยน้ำพักน้ำแรงของบัว แม่คงดีใจมาก 7. บัวเคยติดอันดับสาวหน้าสวยที่สุดในโลกด้วยนะ โดยเจ้าตัวเคยสัมภาษณ์ว่าตัวเองนั้นดีใจมากๆ ติดอันดับกับเขาด้วย พร้อมขอบคุณแฟนๆ ที่ติดตามผลงานของเธอ 8. คู่จิ้นฟินเวอร์ ใครๆก็เชียร์พลบัว เพราะว่าทั้งคู่เคยร่วมงานกันทั้งในละครตราบาปสีชมพู และยิ่งมีพราวมุกที่ชวนจิ้นฟินกระจายที่หลายๆ คนรอดูอยู่ด้วย ทั้งนี้พลเองก็เคยสัมภาษณ์ไว้ว่า บัวนั้นเป็นคนที่น่ารักตรงสเปค แต่ส่วนใหญ่แต่จะคุยกันแต่เรื่องงาน 9. สำหรับเรื่องราวความรักของบัวก็เคยเคลียร์แล้วว่าหนุ่มยูโดเป็นแค่เพื่อนสนิท เชื่อว่าแฟนคู่จิ้นกับพลนั้นรับได้ถ้าตัวเองนั้นจะมีความรัก 10. แฟนๆเรียกร้องให้ช่อง 3 ดันบัว นรินทิพย์เป็นนางเอกหลังข่าวแบบเต็มตัวและต่อเนื่องได้แล้ว ซึ่งหลายเสียงเชียร์น้องมากๆ เพราะน้องพิสูจน์ฝีมือมาหลายเรื่องแล้ว ซึ่งแฟนๆก็ แนะนำให้ดูน้องในละครพราวมุกที่รับบทเป็นนางเอกเต็มตัว และแค้นรักสลับชะตาก็เป็นนางเอกคู่กับน้ำตาล เรื่องนี้บทก็เด่นเช่นกัน ช่อง 3 กำลังเริ่มดันน้องแล้วล่ะค่ะ